สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมทุกๆท่านคะ วันนี้แอดมินจะพาไปลุยสวนมะนาวกันค่ะ อันนี้คือสวนมะนาวที่บ้านนะคะ จะพาไปชมความดกค่ะ ความดกของมะนาวค่ะ เชิญชมเลยค่ะเพื่อนๆดกมาก หาพื้นที่ว่างแทบจะไม่เจอเลยนะคะ นี่ก็คือผลผลิตจากการใช้วัตถุดิบที่ธรรมชาติมากๆค่ะ แล้วก็เป็นอะไรที่แบบว่าอัดยายซื้อขนมยายค่ะเพื่อนๆ ในการบำรุงรักษานะคะ ไม่ต้องเสียสตุ้งสตางค์ไปซื้ออะไรมากมายเลยค่ะ แค่หาวัสดุใกล้ๆตัวแล้วที่มีอยู่นี่เองค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวแอดมินจะบอกเคล็ดลับนะคะ นี่นี่นี่ดกมากเลยค่ะ โอ้โห เพื่อนๆไปชมกันเลยค่ะ <coughs> ดูสิคะเพื่อนๆ นี่ ดกถึงขั้นต้องใช้ไม้ค้ำกันเลยนะคะ แต่ละต้น ก็ไม่ได้ดูแลรักษาอะไรมากมายค่ะเพื่อนๆ ใช้แบบว่าวิถีชีวิตบ้านๆค่ะ แต่ไม่น่าเชื่อนะคะว่าการที่ใช้อัดยายซื้อขนมยายเนี่ยมันจะได้ผลดีขนาดนี้ค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวท้ายคลิปแอดมินจะบอกนะคะ เคล็ดลับดีๆในการทำให้มะนาวของเราดกขนาดนี้นะคะ ดูดูดูค่ะเพื่อนๆนี่ แทบจะทุกกิ่งเลยนะคะ ไม่มีพื้นที่ว่างเลยค่ะ นี่นี่ชมเลยค่ะเพื่อนๆ นี่คืออ่าประสบการณ์จริงจากการทำใช้ที่บ้านค่ะ ก็อยากจะมาเผยแพร่แล้วก็บอกเพื่อนๆนะคะ เพราะว่าบางคนก็ไม่รู้วิธีในการที่จะ เอ๊ะ จะทำยังไงนะ ให้มะนาวเราติดติดดอกออกผลได้ดีนะคะ ก็นี่ก็ดกมากค่ะ สามารถสร้างรายได้ให้กับครอบครัวได้ค่ะเพื่อนๆ แล้วเราก็ไม่ต้องใช้สารพิษเลยค่ะ ไม่ต้องใช้เลยค่ะ สารพิษต่างๆในการบำรุงรักษา อันนี้ใช้วิถีชีวิตแบบธรรมชาติบ้านๆของเรานี่เองนะคะเพื่อนๆ นี่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นผลที่ร่วงค่ะ เดี๋ยวกล้วยจะมาเฉลยเคล็ดลับให้เพื่อนๆดูนะคะ นี่ค่ะ อัดยายซื้อขนมยายไหมคะ <laughs> อันนี้ค่ะ คือ อ่า น้ำหมัก ลูกมะนาวที่ร่วงของเรานั่นเองนะคะ เพื่อนๆ เอามาหมักเลยค่ะ เอามาหมักใส่ถังเนี่ยหมักทิ้งไว้เลยนะคะ อันนี้จะหมักเป็นระยะเวลาประมาณหนึ่งปีนะคะ เพื่อนๆ หนึ่งปี แล้วก็จะเอามาราดบริเวณโคนเนี่ยนะคะ โคนต้นของมะนาวค่ะ หรือถ้าอยากจะใช้ในการฉีดก็เอาผสมเจือจางน้ำนะคะ เพื่อนๆ แล้วก็ฉีดพ่นตามรอบใบในกันเพลี้ยไล่เพลี้ยไล่แมลงได้ค่ะเพื่อนๆ ดูผิวของเขานะคะ นี่ผิวของผลมะนาว จะเงามากเลยค่ะเพื่อนๆ มันเงาค่ะ นี่นะคะ คือเคล็ดลับธรรมชาติธรรมชาติของเรานั่นเอง นี่จ้ะ เดี๋ยวโชว์ความดกอีกดีหลายๆต้นมากเลยนี่ โอ้โห หาพื้นที่ว่างไม่ได้เลยค่ะ ก็ไม่มีอะไรมากแค่นำเสนอเคล็ดลับดีๆที่แบบว่าไม่ต้องใช้ งบประมาณอะไรมากมายนะคะ ก็แค่ใช้ผลมะนาวที่เราไม่ได้ใช้ประโยชน์หรือมันเหลืองร่วงทิ้งก็เสียดายค่ะ ก็กลับเก็บเอามาทำน้ำหมักเพื่อในการ รดน้ำแล้วก็ฉีดบำรุงรักษานะคะ เพื่อนๆสามารถเอาไปใช้ ในสวนของตัวเองได้นะคะ แต่ถ้าเพื่อนๆไม่มีมะนาวก็จะใช้เป็นมะกรูดก็ได้นะคะเพื่อนๆ แนะนำเลยค่ะ อันนี้คุณพ่อแนะนำมานะคะ อันนี้ก็อยากอาจจะมาเผยแพร่ให้เพื่อนๆได้รู้วิธีกันค่ะ ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่ติดตามรับชมนะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้กับ Banana Dave สัพเพเหระด้วยนะคะเพื่อนๆ แล้วพบกันใหม่ค่ะ คลิปหน้าค่ะ